สวัสดีทุกคนกันด้วยผมวันนี้ผมจะมาสอนโปรในเกม Attack on Titan นะฮะ คือโปรแบบเงินนะครับผม ก่อนแรกทุกคนเข้าไปในลิงก์ผมเลยนะฮะ โอเคครับผมลิงก์ผมหน้าตาจะประมาณนี้ แล้วคุณก็กดตรงนี้เลยฮะ กดไป นะ กดดาวน์โหลด กดดาวน์โหลดทีนึง แล้วเดี๋ยวผมตัดไปตอนมาเสร็จเลยนะฮะ โอเคครับผมตอนนี้มันก็เสร็จแล้วคุณก็กดติดตั้งนะฮะ กดติดตั้งเลย รอมันฮะรอรอ รอมันแป๊บหนึ่งนะฮะรอมันแป๊บหนึ่ง คุณรอไปฮะ แล้วกดเปิดเปิดเลยนะเปิดเปิด เปิด แล้วคุณก็ แล้วที่คุณ เราสังเกตดูนะฮะ โอเคผมแล้วคุณลอง สัง แล้วคุณลองสังเกตเงินดีๆนะฮะ เนี่ยสังเกตเงินนะฮะ แป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเอาเข้ามาก่อน สังเกตเงินคือแบบเราจะเยอะมากนะฮะ เงินก้าวนะฮะ คือเงินเยอะมากเห็นไหมทุกคนนะนะ อ่า เราสามารถซื้อได้ตัวเลยเดี๋ยวผมเลือกซื้อก่อนนั่งเลือกหรอกซื้อให้หมดเลย ซื้อซื้อ โอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ